อ่าพวกบรรดา เป็นตอนที่สองของปู่
ไม่หมอลำไปมีได้บ่มาแม่เพื่อเพื่อรับ
ก็คือ
เพื่อรับผู้ไทยหมอหนึ่งขึ้นมามามีหมอขึ้นมา
ก็ เป็นการแสดง แบบภูไทย ของปู่ก็ ของเด็กจูเนียร์รุ่นเล็ก แบบภูไทยนะ เออวันแรกก็ยังไม่คนเยอะ ปู่ก็เลยบอกอยู่ ปู่ก็อย่าพาเดิน ใช่ป่ะ ไปแหละแหล่งสาวภูไทย ถนนคนเดินก็คน เยอะนั้นเริ่มจาก ชุมชนหนองสูง ใช่ไหม ก็เป็นน้ำ พิษ
ปล่อยหมอลำขึ้นมาแต่แม่สองสาวเร็วมาลำผู้ไทยได้ดี
ก็คน เป็นแบบ ก็คนชนบทในอำเภอเมือง ก็อย่างที่ปู่บอก ก็ ก็คนก็เดิน ชม ผลไม้รากไม้อาหารพื้นเมือง ของถิ่นภูไทยสาวภูไทยก็
เออ ลอกพื้นดนตรีได้แบบนี้
แต่งชุดภูไทยมาขาย
โอเคแล้วพ่อ
ใช่ไหมล่ะ
เออโอเคแล้วเนาะ
ผักชีแบบภูไทย
การแสดง
สิบบาทค่ะ
ได้ทั้งหมอร้องหมอลำได้ทั้งนักดนตรีได้บ้างครบสมบูรณ์แบบจากโรงเรียนบ้านเมืองนะฮะ
ผักชีไทยป่ะ
ฮะ
ของไทยหรือของลาว
ของไทยค่ะ ปลูกเองค่ะ ปลูกที่โรงเรียนค่ะปลอดสารพิษค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะ
ฮะ
ไม่มีกลิ่น
เอาเป็นหวัดหรือเปล่าคะ
มันต้องมีกลิ่น
ปลูกเองเลยนะคะนี่น่ะ
มันไม่มีกลิ่น
เออ
เออ
ยาวเลย
ไม่มีกลิ่น
ทำไมถึงว่าไม่ มันต้องเอาไปใส่ก่อนค่ะ
ท่านอาจารย์อ้นแคนเขียวนะครับมา
สิบบาทค่ะ
แล้วก็ทีมงานพกซอง
อ่ะปู่ช่วยสิบบาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะแก้ว
ไปไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
ของโรงเรียนนะคะ
โรงไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันผักชีลาวปู่กินไม่เป็น เออเนี่ยอ่ะ
ของไทยค่ะ ของผู้ไทยแท้ๆเลยนะคะ ปลูกที่บ้านนาค่ะ
น้าไหน
นาหนองแคนนี่แหละค่ะ
ก็หลังบ้านปู่อ่ะ
ค่ะ
เออ เออ ก็ ไหว ซื้อผักชีหมด คลิปหนึ่งคลิปแล้ว ใช่ป่ะ แสดงว่าต้องสี่คลิปแน่เลย ใช่ป่ะ ใช่ไหมเพราะว่า คนก็เดินกันเยอะเนาะ
นะโมงเอาไม่ได้เลย ให้ข้าจะไปกินบ้านกินเพิ่ม
น้ำ เป็นแบบ ธรรมชาติเดินกันธรรมชาติเลย ใช่ป่ะ ก็อย่างที่ปู่บอก ใช่ป่ะ โอ้ยผัดไทยขายดีนะสิบบาทหมดแล้วเออสุดยอดเลย เออ คือ เป็นพวกผัดไทย ก็เป็นอ่ารอบค่ำแล้ว เมื่อกี้ปู่ถ่ายรอบแรก เนาะแตงโม แล้วก็ รอบหนึ่ง ใช่ไหม ไม้ฝาด ก็คือ เป็นช่วงด้าน ของคนภูไทยเนาะ ก็คือ <laughs> มองไปตรงไหนก็ช่วงนี้ก็เป็นกล้วยหอม ใช่ป่ะ ก็คือ ขายแหนมพวก ซอสเนาะ ก็คือเป็นแบบ แคทวอล์ก ถนนคนเดิน ก็ยังไม่แน่นเยอะก็ยังพอเดินได้สบายๆ นะ ก็เป็นถิ่นภูไทย ใช่ไหม ก็
เป็นเอาเลยพี่น้องที่เราล่ำกำนันไม่ต้องสู่ รู้
ดอน
พี่น้องจะไปล่ำกำนันไม่ต้องสู่ นะครับมี
ก็ปู่ก็ถ่ายรอบแรกตอนหนู ตอนห้าโมงกว่าช่วงนี้ก็
เติบอยู่นะ
ร่วมตอนเย็นเนาะ
ขึ้นไปบินน้ำเนี่นี่นี่เพื่อนบอกว่ามีนักบินอยู่ในพี่อะไร
ใช่ป่ะ ก็อย่างที่ปู่บอก
เออ
ย่อง ก็คือ เป็นถนน คนเดินรอบค่ำแล้ว นะ ก็คือรถขาย
พี่ซูบอกพี่ซูเป็นนักบินก็เดียวแล้วคนว่าไล่เลย
รถขายเคลื่อนที่ ใช่ไหม รอบต่อไปก็สักพักหนึ่งก็จะมี ลำสาวภูไทยเนาะ เอ่อภูไทยน้อย
เออขี่เครื่องบินมาจอบหน้า
ภูไทยน้อย
เบิ่งน้ำแห้งอยู่บ่
ภูไทยน้อยโอเค
อ่าตอนนี้นะคะเรามีการถ่ายภาพทางอากาศด้วยนะคะโดรนนะคะบินโดรนขึ้นไปเพื่อที่จะถ่ายภาพบรรยากาศ
เอ อ ก็
อ่าบนท้องฟ้านะคะ อ่า
นี่ก็คือ
ตรงบริเวณที่เราตั้งขบวนอยู่นะคะโดรนกำลังทำงานเต็มที่เลยนะคะฉะนั้น
สวอนาคตทั้งหลาย ปู่ก็ขอบอกว่า ก็คือเอาถ่ายเป็นแบบ
เราพยายามจัดนะคะ
ถ่ายทอด
คือคักนะครับ
อนาคต